สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ พบกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแป๊บเดียวเนาะจะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ สำหรับหวยลาวสตาร์นะครับให้สามกับเจ็ดผลที่ออก สาม สาม ห้า หนึ่ง สองเนาะของเรา สาม สาม ห้า ไม่มีเราเน้น สาม สี่ สาม แปด เข้ามา สาม ห้า ใครรูดที่สาม เข้าไปที่ สาม ห้า นะครับมาแค่สายรูด ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้หกกับสองผลที่ออก หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด นะครับเน้น สอง แปด เนาะมา สาม แปด นะครับแต้มเดียวเองเนาะ ก็หลุดไปนะครับ ท่านใดที่ตามเนาะในสูตรที่ผมบอกว่าให้ดูผลลาวสตาร์แล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดนะครับ รอบนี้มาแค่ตัวเดียวเนาะก็คือเลขสามนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเนาะขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ รูดที่ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้านะครับสามตัวสี่ ศูนย์ สอง นะครับ เด่นศูนย์กับเด่นสี่รูดศูนย์เนาะตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับท่านใดที่ ชื่นชอบในตัวเจาะเนาะทุนน้อยนะครับก็ผมเน้นให้สามคู่นะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้านะครับ รูดไปที่เลขเก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้านะครับ สามตัวนะครับ สาม เก้า สี่ นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับวันนี้เนาะขอให้แนวทางมาตัวเน้นตัวเจาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ